ลบหางตาแบบนี้เลยนะคะ ทาสเต็มเซลล์ลงไปค่ะ แล้วก็ใช้มือนะคะ เกลี่ยลากยาว แล้วก็ไขว้ขวางเกลี่ยแบบนี้เลยนะคะ ตึงผิวให้ตึงบริเวณหางตาแบบนี้เลยค่ะ จะทำให้สเต็มเซลล์ซึมฟื้นฟูร่องลึก ใช้ได้ทั้งบริเวณร่องแก้ม เติมไปบริเวณที่แห้งกร้านรอบดวงตาเราก็ทำได้แล้วก็ลากขึ้นแบบนี้เลยนะคะสถาบันของเราใช้กับลูกค้าและแนะนำให้ลูกค้ากลับไปทำเอง
สถา
ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของดวงตาริ้วรอยกังวลเรื่องผิวแห้งกร้านขาดความชุ่มชื้น
กัง
เอาไปเติมรอยยับจุดต่างๆ ได้เลยค่ะ ครูหนิงทำโปรโมชั่นไว้ให้แล้วนะคะ และโปรนี้ครูหนิงมีครีมกันแดดสูตรธรรมชาติแถมให้ไปอีกหนึ่งหลอดค่ะ ใครที่มาหาที่สถาบันไม่ได้อยู่ไกล
ค่ะ
เอาตัวนี้ไปแก้ปัญหาของตัวเองและนวดตามท่านี้เลยนะคะ ลูกค้าชอบ ลูกค้าบอกว่าใช่ รีวิวเยอะมากๆเลย สเต็มเซลล์จากพืชสารสกัดอัดแน่นนำเข้า ลูกค้าให้การยอมรับ ไม่ต้องโบ ไม่ต้องฉีดอีกต่อไปแล้วค่ะ